เด็ก ช่วงนี้มีแต่ข่าวไม่ดีค้าขายแย่แม่ค้าบ่นเศรษฐกิจตกต่ำโรคระบาดของแพงคนคิดสั้น
ข่าวดีก็มีนะ
อืม
อย่างน้อยพวกเราก็ได้เงินเดือนประจำตำแหน่งใครวะ
กกตไงก็กกตไง
อืม แต่ว่าเขาออกมาชี้แจงเมื่อเช้านะเขาบอกว่ามันไม่ใช่การขึ้นเงินเดือนแต่ทีนี้คือหมายถึงโครงสร้างตามกฎหมายใหม่เนี่ย คือเขาปรับ ตำแหน่งใหม่มันก็เลยต้องปรับเงินเดือนให้เป็นไปตามตำแหน่งนั้น
พี่ขึ้นอะไรก็ตามอ่ะที่มันเป็นเงินเดือนมันก็เรียกว่าขึ้นเงินเดือนอ่ะไม่ต้องไปเรียกคำสวยหรูหรอก
เขา เขาพยายามจะ
เอา
ขึ้นก็คือขึ้นลดก็คือลด
ชี้แจงเออ เขาพยายามจะชี้แจงศัพท์ทางเทคนิคอะ
บริจาคก็คือบริจาคแจกก็คือแจกไม่ใช่ดีแต่แจกแต่ดีแต่แจก
เออ
มันมีด้วยนะผมจำได้ คุณอุตมะสาวนายนมนตรีคลังบอกว่าอย่าบอกว่าแจกเงิน
นายกท่านพูดไงอย่ามาหาว่าเราดีแต่แจกไม่ดีแต่แจกครับเห็นแจกตลอดเลยอ่ะ
อย่า บอกว่าอย่าว่าเราแจกเงินเป็นการอะไรนะ
แล้วเรียกว่าทำอะไรอะกระจายรายได้เหรอ
อะไรทักอย่างหนึ่งนะผมฟังแล้วก็ปวดกระบาล
ไม่แจกก็ไม่แจกนะ
เอ้า